สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ถือได้ว่าสวิงตัวนะคะในกรอบที่ค่อนข้างที่จะ วิ่งได้พอสมควรนะคะกว่า 20 เหรียญนะคะ เมื่อคืนที่มีการวิ่งชนแนวรับแล้วก็แนวต้านย่อยนะคะ ซึ่งยังไงเมื่อคืนนี้นะคะปัจจัยนะคะที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน แล้วก็ ยังไม่สามารถที่จะหลุดแนวรับลงไปนะคะ ก็คือปัจจัยหลักๆเลยก็คือการแข็งค่านะคะของสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นปัจจัยที่หน่วงนะคะ แล้วก็กดให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขึ้น test นะคะ บริเวณ 1,800 เหรียญแล้วก็ทะลุผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ ราคาทองคำใช้ความพยายามอย่างสูงนะคะ พยายามที่จะ test นะคะแนวต้านนะคะบริเวณ 1,795 เหรียญบริเวณ 1,793 เหรียญแต่นะคะ เมื่อราคาขึ้นมาถึงใกล้บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีแรงขายนะคะกลับออกมาเหมือนกันนะคะ ก็มีแรงขายกลับออกมาก็ยังไม่หลุดนะคะบริเวณ 1,775 เหรียญซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะคะ ก็ ราคาทองคำเริ่มทำกรอบนะคะในกรอบระยะสั้นๆนั่นเองนะคะ โดยที่ปัจจัยนะคะที่กดให้ราคาทองคำนะคะยังคงไม่สามารถทะลุหรือว่าข้ามผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ ก็คือการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ เราจะเห็นได้ว่า ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ สกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ บริเวณ 92.50 นะคะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มสัปดาห์เปิดมาเนี่ยวันจันทร์วันอังคารนะคะ ดอลลาร์ได้มีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ พยายาม ขึ้นมาทำ high ใหม่นะคะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยดอลลาร์อยู่บริเวณ 93.30 นะคะ ในช่วงของวันจันทร์นะคะ ก็มีปัจจัยที่มาหนุนให้ดอลลาร์มีการบวกกลับขึ้นมานะคะ หลักๆเลยก็คือการแพร่ระบาดนะคะของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นปัจจัยที่เราทราบกันอยู่นะคะ ว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมา เนื่องจากนักลงทุนก็มีความกังวลแล้วก็เข้าซื้อดอลลาร์นะคะ แล้วก็ช่วงสัปดาห์ในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ช่วงจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาหนุนนะคะ ก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดในอัฟกานิสถานนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์นะคะ มีการแข็งค่าขึ้นมา เนื่องจากว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวดอลลาร์นะคะ เป็นสกุลเงินปลอดภัย แล้วก็นักลงทุนเข้ามานะคะ จับถือนะคะ ตรงสกุลเงินตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนนี้เองที่มีการเปิดเผยนะคะ รายงานการประชุมของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ ทางด้านของเฟดเนี่ยมีการส่งสัญญาณการปรับลดวงเงิน QE ภายในปีนี้นะคะก็เลยเป็นอีกปัจจัยล่าสุดที่ทำให้สกุลเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะเช้านี้อยู่ที่ 93.30 นั่นเองนะคะการที่ดอลลาร์แข็งค่าแน่นอนค่ะว่าเป็นปัจจัยที่กดที่หน่วงให้ราคาทองคำยังไม่สามารถทะลุนะคะบริเวณแนวต้านสำคัญ 1,800 เหรียญขึ้นไปได้นะคะ โดยที่ล่าสุดนะคะตรงนี้เนี่ยรายงานการประชุมเมื่อคืนนี้นะคะมีการบ่งชี้ว่าเฟดน่าจะมีการปรับลดวงเงิน QE ภายในปีนี้นะคะโดยที่คณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่นะคะมีมุมมองนะคะว่า ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาของเฟดนะคะค่อนข้างที่จะออกมาดีแล้วก็ในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยก็เข้าใกล้เป้าหมายแล้วแล้วก็ในส่วนของ ตัวเลขแรงฝั่งแรงงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะออกมาน่าพอใจนะคะนี่คือรายงานของเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งตัวเลขนะคะในฝั่งของแรงงานในช่วงต้นเดือนสิงหาที่ประกาศออกมาก็ดีนะคะ ดีกว่าที่คาดการไว้ด้วยซ้ำก็เลยเป็นปัจจัยที่มีการคาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะเริ่มมีการปรับลดนะคะวงเงิน QE ภายในปีนี้นะคะซึ่ง มันก็สอดคล้องนะคะกับคณะกรรมการเฟดหลายๆท่านที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประธานเฟดสาขาดัลลัสนะคะที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเฟดเนี่ยควรจะทำการประกาศนะคะในส่วนของไทม์ไลน์ที่จะมีการปรับลดวงเงิน QE นะคะแล้วก็คาดการไว้ว่าน่าจะมีการปรับลดวงเงิน QE ในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ สอดคล้องไปกับทางด้านของคุณริชาร์ดแคริดานะคะรองประธานเฟดที่มีการส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ด้วยนะคะว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดวงเงิน QE ในปีนี้ก่อนที่จะมีการปรับเพิ่มนะคะ อัตราดอกเบี้ยในปี 2566 นั่นเองนะคะพอรายงานการประชุม ออกมาแบบนี้นะคะก็มีนักวิเคราะห์นะคะจากทางด้านของ Chase Investment นะคะได้มีการออกมา พูดนะคะว่า แม้ว่ารายงานการประชุมในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีทางด้านของคณะกรรมการเฟดส่วนหนึ่งที่ยังคงไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับกรอบระยะเวลานะคะที่ จะมีการปรับลดวงเงิน QE นะคะ แต่ย้ำเลยนะคะว่าแต่ก็เฟดเนี่ยมีความชี้ชัดไปชัดเจนนะคะว่ามีความคิดที่จะปรับลดวงเงิน QE นั่นเองนะคะแล้วก็ความชัดเจนเนี่ยอาจจะมากขึ้นนะคะในการประชุมที่แจ็คสันโฮลในวันที่ 26 ถึง 28 นะคะสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็คือปลายเดือนนี้นะคะอันนี้ก็ชี้ไทม์ไลน์กันชัดเจนนะคะว่าในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ย นักลงทุนนะคะคงจะต้องจับตารอดูเพราะว่า ราคาทองคำอาจจะมีการสวิงตัวนะคะค่อนข้างที่จะแรงนั่นเองนะคะนี้ก็ชี้แล้วนะคะนักลงทุนคงต้องจับตารอดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องจับตารอดูก็คือการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอเมริกานะคะเพราะว่า คุณพาเวลได้พูดไว้ชัดเจนนะคะว่าตัว Data ที่ออกมาเนี่ยจะส่งผลต่อการตัดสินใจในการปรับลดวงเงิน QE หรือไม่นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็มีตัวเลขนะคะสำคัญให้ต้องติดตามกันในช่วงทุ่มครึ่งนะคะเป็นการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะตัวเลขเดิมค่ะอยู่ที่ 375K นะคะรอบนี้ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงซึ่ง ตัวเลขกับผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขคืนนี้เนี่ยออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะ ทุ่มครึ่งยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นดัชนีภาคการผลิตนะคะของรัฐฟิลาเดลเฟียนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 21.9 ค่ะคาดการรอบนี้มองว่าจะอยู่ที่ 25 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ขยับไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มตัวเลขสุดท้ายนะคะเป็นดัชนี ชี้วัดสภาวะเศรษฐกิจนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.7 ค่ะคาดการรอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นที่ 0.8 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนั่นเองค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อคืนนะคะที่มีการเปิดเผย รายงานการประชุมนะคะก็ถือได้ว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างที่จะสวิงตัวแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเบรกกรอบเล็กๆขึ้นไปได้หรือว่าหลุดกรอบเล็กลงไปได้นะคะก็คงต้องรอนะคะในจังหวะที่จะมีตัวเลขหรือว่า ข่าวใหม่ๆเข้ามาแต่วันนี้นะคะราคาทองคำเนี่ยก็ยังคง เคลื่อนไหวนะคะอยู่ใกล้ๆบริเวณแนวต้านวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ หลังจากที่ ราคา ดีดตัวขึ้นไปนะครับ เข้าใกล้แนวต้าน ระดับ 1,800 เหรียญเนี่ยนะ ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านตรง แนวต้านขึ้นไปได้นะครับ นะทำได้เต็มที่ก็แถวๆที่บริเวณ 1,795 เหรียญ ก่อนที่จะเกิดแรงขายนะฮะเกิดแรงขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้ มุมมองของระยะสั้นของทองคำเนี่ยนะครับเริ่มมองดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังเสี่ยงกับการ เกิดแรงขาย ทำกำไรลงมาอีกครั้งหนึ่ง นะซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็มองว่า หลังจากนี้ไปนะครับนะระดับราคาทองคำเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการ ย่อตัวลงมาเพื่อ สะสมกำลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย กรอบแนวรับของทองคำเนี่ยก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ 1,770 เหรียญ 1,760 เหรียญแล้วก็ 1,750 เหรียญ นะครับแต่อะไรก็ตามหากการย่อตัวหรือพักตัวลงมาในครั้งนี้นะครับ นักลงทุนก็ยังสามารถที่จะไปรอตั้งรับตามกรอบที่ เราให้ไว้นะครับซึ่งก็ยังมองว่าการย่อตัวหรือพักตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของการย่อเพื่อสะสมกำลังแล้วก็เตรียมตัวที่จะดีดตัวขึ้นในครั้งถัดไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงนี้นะครับ สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยก็ยังคงแข็งค่าอยู่ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะก็มีการเปิดเผยรายงานในส่วนของ การประชุม คณะกรรมการ นโยบายการเงินที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคณะกรรมการของ ธนาคารกลางเนี่ยนะฮะก็มี ความเห็นส่วนใหญ่นะครับที่จะ ให้มีการปรับลด QE นะครับแล้วก็ ในเรื่อง ของ การพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะฮะหลังจากมีการปรับ QE นะก็น่าจะทำให้ สกุลเงินดอลลาร์นั้นมันกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะฮะดังนั้นเนี่ย เราอาจจะเห็นราคาทองคำนั้นยังคงดีดตัวขึ้นได้ไม่มากนะครับในทางเทคนิคเนี่ยก็ ขึ้นไปทดสอบระดับเส้น downtrend นะครับซึ่งบริเวณเส้น downtrend เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆ 1,800 เหรียญนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับแล้วก็มาเจอภาวะของสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำในช่วงนี้นะครับ แม้ว่าสัญญาณของ แท่งเทียนราย สัปดาห์เนี่ยมันจะ ดู ส่งผลบวกต่อราคาทองคำก็ตามนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ยังเจอแนวต้าน หลายๆแนวที่ยังเป็น อุปสรรคที่จะ ต้องขึ้นไปทดสอบหลายรอบหน่อยนะครับซึ่งเมื่อวานซึ่ง เมื่อวันหรือ2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีความพยายามที่จะ ขึ้นทดสอบแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ผ่านดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการทดสอบในครั้งที่2ครั้งที่3ถัดมานะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่จะขึ้นทดสอบในครั้งที่2ที่3อาจจะต้องมีการย่อพักตัวลงก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เราอาจจะเห็นราคาทองคำนั้น เกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับเราอาจจะไปรอตั้งรับนะฮะซึ่ง เราก็จะมีกรอบในการตั้งรับในการเล่นหรือในการเข้าซื้อนะครับ สำหรับ แนวรับที่จะเล่นในระหว่างวันนะครับเราก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,770 ไปจนถึง 1,760 เหรียญนะครับอันนี้เป็นกรอบการ แนวรับระหว่างวันนะครับในส่วนของแนวต้านเนี่ยนะฮะก็ยังคงเป็นแนวต้านเดิมนะครับที่บริเวณ 1,795 ไปจนถึง 1,806 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นกรอบแนวต้านสำหรับราคา Gold Spot นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของราคาทองคำ ที่เป็นทองคำ 96.5 นะครับ จากการเคลื่อนไหวของทองคำ 96.5 นั้นนะฮะก็ยัง ถือว่ายังทรงตัวได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับนะโดยมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,350 บาทนะครับไปจนถึง 28,520 บาทนะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,970 บาทไปจนถึง 27,820 บาท นะฮะอันนี้ก็ยังคงเคลื่อนตัวตามราคา Gold Spot ของเมืองนอกอยู่นะครับซึ่ง ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะราคาก็ น่าจะมีลักษณะของการ sideway down ลงไปก่อนนะครับซึ่งก็ ใครที่จะเข้าซื้อก็ควรที่จะไปรอตั้งรับตามกรอบที่เราให้ไว้นะครับนะก็เชื่อว่าน่าจะมีรอบที่มันมีการเด้ง rebound ให้เราทำกำไรได้นะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับ คงจะต้องเก็งกำไรตามที่ให้ตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะ ในวันพรุ่งนี้ปรืนนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์มองว่าระยะสั้นนะคะ ราคาทองคำอาจจะมีการพักตัวลงมานะคะ ย่อตัวลงมาเพื่อที่จะสะสมกำลังนะคะ เพื่อที่จะขึ้นเทสแนวต้านต่อไปนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ขายออกไปแล้วมือเปล่ารอจังหวะในการซื้ออยู่นะคะ ก็คงต้องรอจังหวะที่ราคามีการย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับนะคะ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,770 เหรียญนะคะถึงบริเวณ 1,760 เหรียญ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาแนวนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรได้นะคะ โดยที่แนวต้านนะคะ GCAP ให้ไว้บริเวณ 1,795 เหรียญถึงบริเวณ 1,800 เหรียญนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบนะคะที่ GCAP ให้ไว้ได้เลยค่ะ ส่วนนักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ